มันก็จะลุ้นๆหน่อยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับ ฝนตกนะครับ แถวบ้านถือว่าแรงอยู่ครับ ก็เลยพาทุกคนนะครับ อ่า สิไปนะครับ ไปหาเบิ่งว่าเขียดอีโม่หรือเขียดหรือกบหรืออึ่งมันออกบ่นะครับ วันนี้ อ่า สิเอามอเตอร์ไซค์ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ตามทางเส้นทางคลองนะครับ เส้นทางคลองนี่นะครับ สิขี่ไปเบิ่งเรื่อยๆว่ามันสิออกบ่เนาะ ตอนนี้ฝนก็ยังบ่หยุดตกนะครับ ยังแบบตกแบบปรอยๆอยู่ครับทุกคนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยนะครับว่ามันสิมีเขียดมีหยังให้เราได้จับบ่เนาะ อันนี้เหมือนตาเขียดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนนะครับ นี่ครับจะเป็นตาเขียดน้อยๆครับ เห็นบ่ครับ เบิ่งเบิ่งอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะมันตัวน้อย เขียดอีโม่ครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันอาจจะแนมไม่เห็นนะครับ เพราะมันตัวน้อยครับ เขียด เขียดอีโม่ อึ๊บ ปล่อยบ่ได้ครับ ว้าว มันจะอยู่ อยู่ในมือครับ อ่า อันนี้เขาเขาเพิ่งมาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่ามื้อนี้เขาสิได้เขียดอีหยังบ่เนาะครับเนาะ ครับ ครับทุกคนครับ อันนั้นเขียดตัวหนึ่งครับบ่รู้ว่าในกล้องมันเห็นบ่เนาะครับเนาะ แต่ว่าอาจจะบ่เห็นชัดนะครับ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นเขียดอีโม่นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่ง เห็นบ่ครับ อ่า แต่ว่าอันนี้ผมมาถ่ายเองจับเองนะครับ อาจสิ อาจสิแนมบ่เห็นเนี่ย เดี๋ยวจะลองพยายามนะครับ เออบ่ทันครับ อึ๊บ <coughs> บ่เหลือครับ ไปลุ้นกันต่อไปครับ กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ไปครับ ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับตัวหนึ่งครับ ไม่ต้องเห็น นี่โมน้อยครับ ใช่ละอืม คือเร็วแท้ ไปเบิ่งกันครับ เบิ่งกันครับ ผลตัวหนึ่งครับ เห็นบ่ เห็นไหมครับ ถ้าส่องไฟไปครับ ถ้าแนมด้วยตาเปล่ามันจะเห็นเป็นแบบ เห็นประกายขึ้นมาเลยครับ นี่ตัวเขาครับ ครับ เดี๋ยวไปจับกันนะครับ เขาจับได้บ่ตัวนี้ โอ้ เพิ่นคือเร็วแท้ ไม่ทันจ้า บ่ทันครับตัวนี้ ไปเบิ่งตัวใหม่ครับ พูนครับ ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวนี้ตัวน้อยครับ เห็นไหมครับ ตัวไม่ใหญ่มาก ได้ครับ จับด้วยมือเปล่ามันค่อนข้างที่จะยากครับ ไอ้ โดยปกติถ้ามาจับสองคนนะครับ คนหนึ่งจะขับมอเตอร์ไซค์ คนหนึ่งจะ มันจะมีแบบว่าเครื่องมือในการจับเขียดโม่ โอ้ยเพิ่นออก โอ้ยเพิ่นออก เครื่องมือในการจับเขียดโม่ จับหยังซี้นะครับ อันเอาขวดน้ำมาเฮ็ดเอาเดี๋ยว ถ้ามื้อหน้าเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวเอาใส่ก่อนเพิ่นกระโดดออก โอเคครับ ไปเบิ่งกันต่อไปครับ ครับ มีตัวหนึ่งครับ เห็นบ่ เพิ่นหมอบอยู่ เห็นแต่ขา ครับนี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตครับ ชนบทของชาวอีสานเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ หาอยู่หากินนะครับ ฝนมา ฝนมาก็จับอึ่งจับเขียดนะครับ หรือเก็บเห็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปไปลุ้นนำกันครับ มื้อนี้เฮาสิได้บ่ ไปครับ โอ้นี่ครับ ตัวหนึ่งเห็นบ่ครับ ส่องไฟตาเพิ่นจะประกายแล้วครับ ที่สาเหตุที่ว่าดับเครื่องมอเตอร์ไซค์เพราะว่าบางเทื่อมอเตอร์เสียงมอเตอร์ไซค์มันก็สิช่วยให้เฮ็ดให้เพิ่นบ่ตกใจนะครับ ว่าเสียงเดินเราอะถึงย่องไปเบาๆเวลาเหยียบดินจั่งซี้เพิ่นก็ได้ยินนะครับ โอ้ยโอ้ยหลุด <laughs> บ่ทันครับ ลื่นเป็นหิน นู้นตัวหนึ่งครับ เห็นตาอยู่ครับ งั้นไม่ไกล ตัวน้อย งั้นก็จะเห็นเป็นตาประกายเลยครับ ถ้ามาสองคน ปกติถ้ามาสองคนก็จะเดินจอดรถไว้ แล้วก็คนหนึ่งขี่ตามครับ ขี่ตามไปเรื่อยๆ อันนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นคลองน้ำ คลองส่งน้ำยาวไปครับ หลายหมู่บ้าน พุ่นกะไฟเห็นอยู่พุ่นนะ เพิ่นก็มาส่องให้กันครับ เพิ่นก็มาส่องให้กัน มอเตอร์ไซค์ไป เดี๋ยวสิวกกลับไปทางเดิมครับ เดี๋ยววกกลับไปทางเดิม เพราะว่าบ่ได้เติมน้ำมันมา มอเตอร์ไซค์ออกมาเลย ตอนแรกว่าสิบ่ออกมาครับ แต่ว่าทีนี้คิดอยากออกมาก็เลยออกมาเลยครับ ไป เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันต่อครับ ครับเห็นไหมครับ เขียดอีโมครับ ทั้งจับเขียดทั้งถ่ายคลิป ทำเอง คนเดียว มันก็จะลุ้นๆหน่อยนะครับ <laughs> โอเคครับ ไปลุ้นกันต่อครับบ่ได้ครับน้ำเป็นเขียดจีนาครับบ่เอาครับ เอาเขียดอีโม่ <coughs> เราจับแต่เขียดโม่นะครับ เสื้อเพิ่นก็ขึ้นมาตามมานะตัวหนึ่งครับ เห็นตานะครับ อันนี้เขียดเขียดอีแอะ เขียดอีหยัง ไม่เอาครับ หาเบิ่งแต่เขียดโม่ หาดูแต่เขียดจมูกนะครับ เขียดอีโม่ ตาเพิ่นถือไฟกับแวบๆแวบๆเลย ฝนยังไม่หยุด ตอนนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปเอารถแล้วก็ ไปหา ก็ ครับ หาดู น้ำเขียดอะไร น้องเขียดโมน้อยครับ ตัวนิดเดียว อันนี้จะเป็น นาเขาครับ เป็นนาข้าว ตัวหน่อยเกินไป เขาก็บ่เอาครับ เราตัวที่แบบว่า พอดี เต็มวัยของเขานะครับ โอเคครับ เจอตัวหนึ่งแกกระโดดเข้าป่า หยาไปแล้วพูดนะครับ ตัวนึงเห็นบ่ พูดนะครับ อ่ะกระโดดไปแล้ว ตามันจะแบบ เหลี่ยมๆนะครับ มันถึกไฟครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง น่าจะสองตัวนะ แต่อาจจะเป็นตัวน้อย โอ้ยกระโดดไปแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ กระโดดไปแล้ว ครับ เออ จับบัตรนัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ผลงานนะครับ เดี๋ยวจับไปเรื่อยๆครับได้ใส่ถุงกันนะครับ ครับ นี่ก็เป็นผลงานนะครับ ที่เราไป จับนะครับ จะเป็นเขียดอีโม่ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะ เอาไปให้พี่สาวนะครับ ว่าเพิ่นสิ เฮ็ดอิหยังกินบ่แต่ ว่าส่วนตัวนะครับ ส่วนตัว ก็บ่บ่ได้ฆ่าบ่ ว่าจั่งใดล่ะ หากินอยู่ครับ แต่ว่า แต่ส่วนตัวจักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะฮะ เป็นคนที่มักหากินอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ฆ่าสัตว์นะครับ บ่ฆ่าแบบว่าสัตว์เป็นเป็นจั่งซี้นะครับ ก็สิบ่ฆ่านะครับ แต่ว่าหากินน่ะหาอยู่ครับ เดี๋ยวสิโทร ไอ้ ให้พี่สาวเพิ่นมาเอายามเช้านะครับ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่ คันเพิ่นบ่เฮ็ด เดี๋ยวสิโทรถามก่อน คันเพิ่นบ่เฮ็ดก็สิคงสิปล่อยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ เพิ่นกระโดดออกครับ แล้วก็ มันบ่ได้หลายก็เลยคิดว่าปล่อยเพิ่นไปดีกว่า ไป ไป หมดแล้ว